สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะฮะช่วงก่อนเบรกรับประทานอาหารเที่ยงนะครับผม วันนี้วันอาทิตย์นะฮะ น่าจะเป็นวันอาทิตย์สุดท้ายของปีนี้แล้วนะครับ นะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ เสร็จเรียบร้อยงานยีราฟซิ่งตัวสูงนะครับ All New D-Max ตัว Highlander นะฮะ วันนี้มาอวดโฉมความหล่อกันอีกแล้วนะครับลำนี้คุณลูกค้าจากบางปะอินนะครับ เดินทางมาเปลี่ยนล้อแม็ก นะครับ แล้วก็จัดยางสเต็ปยีราฟซิ่งตัวสูง นะครับ ยางนี้เป็นเบอร์ 265 60 18 นะครับ แต่ในส่วน ของความพิเศษนะฮะคุณลูกค้าบอกขอพิเศษใส่ไข่นิดนึงก็คือ ขอจัดเป็นล้อ 9 นิ้วครึ่งทั้ง 4 ล้อเลยนะครับ 9 นิ้วครึ่งทั้ง 4 ล้อเลยเพื่อ จะสะดวกนะครับในการสลับยางนะฮะเพื่อรักษา คุณภาพยางให้อายุยืนยาวนะครับคุณลูกค้าบอกว่าอยากได้เป็น9ครึ่งทั้ง4ล้อช่างจัดให้ได้ไหมไม่มีปัญหาครับจัดให้ได้นะฮะใสๆเลย นะครับ TE 37 งานสติกเกอร์ 9 นิ้วครึ่ง 4 ล้อเลยนะครับผม เสร็จเรียบร้อยลงแตะพื้นเรียบร้อยนะครับ มาดูกันใกล้ๆนะครับ เนี่ยงานสติกเกอร์นะฮะสีแบบนี้เลยสีปีใหม่เข้มๆตัวหนังสือปั๊มคมๆนะปั๊มเต็มๆปั๊มชัดๆนะครับผม ตัวหนังสือไม่มี ขาดแหว่งนะครับนี่มาดูกัน นี่ฮะแบบนี้ฮะตัวหนังสือก็จะนูนแบบนี้นูนปั๊มนูนๆลอยๆเด่นๆแบบนี้เลยนะครับ แบบนี้เลย นะครับ แล้วก็อุปกรณ์แถมอื่นๆนะแถมครบนะครับ ฝาครอบเบรกนะฮะน็อตล้อปลอกกันสั่นด้านในนะครับ จุบลมนะฮะทวงยางเสร็จเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของฝาปิดดุมเหมือนเดิมครับคุณลูกค้าเบิกนะซื้อแยกเพิ่มเติมนะครับผมวันนี้คุณลูกค้าเลือกเป็นสีม่วงนะฮะสีม่วงสดใสไปเลยนะครับนี่งานสติกเกอร์แบบนี้เลยอ่ะมาดูสเต็ป9นิ้วครึ่ง4ล้อเป็นไงหล่อไหมเอ่ย นี่ฮะใสๆเลยแบบนี้เลย นะครับด่านไม่ได้รับประทานแน่นอนนะครับนี่เข้าด่านง่ายๆแบบนี้ใสๆแบบนี้เลยนะครับถ้าเกิดสเต็ปนี้โดนจับมารับค่าปรับที่ผมนะฮะบอกเลยนี่ฮะนี่ฮะแบบนี้เลย นะครับไปดูล้อหลังกัน นี่ใสๆแบบนี้เลยฮะ นะด้านใน ดัมเบรกนะครับฝาดัมเบรกเก็บสีสนิมนะฮะเก็บสีความเก่านะครับให้เรียบร้อยนะครับเป็นสี เงาวาวไปเลยนะฮะไหนๆเปลี่ยนล้อใหม่ๆนะครับผมจะได้ใหม่ทั้งชุดไปเลยนะฮะแบบนี้เลย ใสๆแบบนี้เลยฝา ปิดดุมด้านหลังนะครับแข็งแรงแน่นหนานะครับเพราะว่าใช้หลักการ ล้อแม็กนะครับประกบทับฝาดุมอีกทีหนึ่งนะฮะไม่ได้ใช้กาวหยอดนะครับ ล็อกสนิทไปเลยนะครับผม ถ้า ฝาจะหาย <laughs> ล้อต้องหลุดไปก่อนนะครับ นี่แบบนี้เลยนะฮะ ดูด้านหลังกัน นะครับ ด้านหลังแบบนี้เลยนะฮะ ไม่ล้นนะครับเข้าด่านสบายๆใสๆฮะ นี่ครับวันนี้คุณลูกค้าเอาวันว่างวันหยุดนะครับวันอาทิตย์ ฮะก่อนที่จะ เดินทางไกลกันนะครับมาเตรียมความพร้อมในส่วนของล้อแม็กกับยาง นะครับเสร็จเรียบร้อยรอแบบนี้ นะฮะพี่ๆนะท่านไหนสนใจนะครับผมไม่ว่าจะเป็นสเต็ปยีราฟแคระยีราฟซิ่งตัวสูงนะครับสายหมอบยางบางลองสอบถามกันเข้ามาได้หรือว่าจะเป็น ล้อแบบไม่ล้นพอดีตัวถังเลยออฟเก๋งก็จะเป็น8นิ้วครึ่ง4ล้อเลยมีบริการนะครับทั้ง5รูทั้ง6รูเลยนะฮะ แล้วก็ในส่วนของนาวาร่านะครับ นะฮะ รถ นิสสันนาวาร่านะครับพี่ๆนะท่านไหนครอบครองอยู่นะฮะไม่ต้องน้อยเนื้อต่ำใจนะครับตอนนี้มีแม็กบริการนะครับผมมีแม็กบริการแล้วนะครับในส่วนของ นิสสันนาวาร่านะครับก็จะเป็น TE37 สีเข้มๆนะฮะมาตรฐานแบบนี้เหมือนกัน นะครับผมแต่ตำแหน่งของรูน็อตเนี่ยระยะห่างของรูน็อตก็จะ เหมาะสมตามรุ่นของนิสสันนาวาร่าใส่กันได้พอดีนะครับผมตรงรุ่นเลยตรงรุ่นเลย นะฮะเดี๋ยวจัดให้ทั้งยีราฟตัวสูงหรือว่ายีราฟแคระนะครับนาวาร่าก็หล่อได้เช่นเดียวกันไม่ต้อง วิตกกังวลไปว่าจะไม่มีแม็กใส่หล่อๆเหมือน รุ่นอื่นๆเขามีนะครับมีนะยินดีบริการนะครับขอบคุณทุกท่านที่ รับชมที่ติดตามนะครับ แจ้งข่าวดีครับตอนนี้เพื่อนในเฟซเต็มแล้วนะครับยังไงก็รบกวนกดติดตามนะครับกดติดตามพอกดติดตามเนี่ย แล้วก็คลิกเข้าไปในรายละเอียดก็จะมี ให้กดว่าเห็นโพสต์ก่อนนะครับผม ถ้าไม่กดเห็นโพสต์ก่อนเนี่ยเวลาผมโพสต์อะไรใหม่ๆโพสต์คลิปใหม่ๆเนี่ยมันก็จะไม่เด้งแจ้งเตือนหน้าฟีดของนาๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมก็ถ้ากดติดตามแล้วก็กดอีกทีนึงนะครับคลิกเข้าไปอีกทีนึงก็จะเจอเห็นโพสต์ก่อนนะครับกดเห็นโพสต์ก่อนด้วยนะครับผม ก็จะเห็น เวลาผมไลฟ์สดนะครับหรือเวลาโพสต์ ภาพนิ่งรูปรถต่างๆนะครับเพื่อว่าจะได้เป็นแนวทางนะฮะแนวทางให้พี่ๆนาๆทุกท่าน นะครับเผื่อว่า รุ่นที่ผมกำลังไลฟ์สดอยู่รุ่นที่ผมโพสต์ลงไปอยู่เนี่ยมันตรงกับรุ่นที่พี่ๆนาๆมีอยู่นะครับสีเดียวกันนะสเต็ปเดียวกันนะครับผมจะได้ดูเป็นแนวทาง ไว้ได้นะครับโอเค รอแบบนี้เลยนะฮะนี่ฮะงานยีราฟซิ่งตัวสูงนะฮะเรียนเชิญพี่ๆนะท่านไหนสนใจนะครับ มีทุกรุ่นทุกแบบรอแบบนี้จัดให้เลยนะครับยังไงก็ฝากแชร์ฝากไลค์ให้ผมด้วยนะครับผมทั้ง แล้วก็ฝากกดติดตามนะฮะกด Subscribe กดกระดิ่งไว้เลยนะครับใน YouTube นะฮะ ผมพยายามจะลงคลิปให้ บ่อยๆนะครับลงคลิปให้หลากหลายรุ่นนะครับผมแล้วก็เพื่อว่าพี่ๆนะจะได้ดูไว้เป็นแนวทางนะครับ โอเครอแบบนี้จัดไปครับผม เสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวส่งมอบรถก่อนแล้วกันนะฮะคลิปนี้ขอจบไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับแล้วไงก็สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าเฮงๆรวยๆกันทุกท่านนะครับผมเดินทางก็ขอให้ปลอดภัยนะครับถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพนะครับผม โอเค ไปแล้วครับสวัสดีครับ